พอหัวเราะ
เออเล่นเล่นกันอยู่นะ
น้องครับกินนมไหมครับ อ่าเดินมาครับ
เย่ อ่ะไป
เดินมาเลยครับ
ไปทางไหนไปทางไหน
เดินมาเลยครับ
โอ้โห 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 โอ้โห
อ่า เดินมาทางนี้ครับ
โอ้โห
อ่า
อ่ะ
ขึ้นมาครับ ขึ้นมา ขึ้นมาเลยครับ
ไปกินนมตรงไหน
ขึ้นมา ขึ้นมา
อะไร
ขึ้นมา โอเค อ่านอนลง อ่า โอเค โอ้อ่าฮะอ่ะก่อนหมอน
กินนม เย้
เยอะเลย
เย้เลยนะ ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
แน่น
ครับ ขอบคุณครับก่อน
ปก
เออ เปิด หกอืมขอบคุณครับก่อน
ไม่หกขอบคุณครับก่อนเหรอ
ขอบคุณครับ เอาไหมครับ
ครับ
มือทำด้วยครับ ครับ
ครับ
อืมถือเอา
อื้อหือ
อืม อืม
ถ้ามีนม
พี่แจกินข้าวยัง
กินแล้วครับ
อืม อืม
เพื่อนแล้วกินข้าวยัง
อืม
เรื่องนมสู้ตายครับ
อืม อืม
น้องกินนมเก่งจริง
ไม่ได้กินข้าว แต่ว่าเป็นเวลากินตอนนั้นเลย
แล้วอยู่บ้านกินนมคือก็คือกินนมไม่ขาดปะ
ก็
ไม่ขาดครับ
ก็กินไม่ขาด ก็กินเป็นเวลาไง
อืมปิ้ง
อุ้ยนมหอมกินนม
อื้อหือสู้กล้องมากแม่
ลูกใครใช่ไหม
ให้มันรู้ชะมั่งใช่ไหม
อ่า อ่ารู้แล้วถูกต้องแล้วครับ
นึกว่าใส่ผ้าถุง
อ่าฮะ
นึกว่าใส่มินนี่เมาส์อยู่ครับแกล้งผมพร้อมก่อนผมพร้อมครับ
ใส่ใส่หน่อย
ไม่มีมือพี่พาใส่สิ
อืมป้าป้าใส่ให้
ป้าพาใส่สิ เฮ้ย น่ารักจังเลย
โอ้ ยมินนี่ กินนม
อุ๊ย ใส่ใส่หนึ่งทีได้ไหม ขอป้าถ่ายรูปหนึ่งที
หนึ่งทีเท่านั้น
หนึ่งทีนะ
อืม
หนึ่งทีนะ ให้ป้าแจนถ่าย
หนึ่งสองสาม
อืม ว้า
โอแมคโดนัลด์แฮดอาฟา
ว
E I E I O
อ๋อ
อย่าแกล้งผมนะผมกินนมอยู่นะ
ป้า ป้าป้าทำอะไร แกล้งผมเหรออืมอืมอืม
น้องบอก
กินเร็วมากอ่ะ
อ้วนอ้วนอ้วนดิอ้วนอ้วนดิอร่อยไหม
อืม
อร่อยไหมครับ
มีเสียงนี้นะ